ฮักไหม
ฮะ
ฮักใช่ไหม พี่ลองจับพลิกเลยดิถ้าพลิกได้ก็คือมันฮัก ใช่ไหมฮะบิดปนันก็ฮักเลยลุง เอาเห็นดูอย่าง
เราถึงทำเปลือก
การตอนเช้าพาไอ้แป๊บไปพบหม้อตาเกามันไปด้วยเลยไง
เดี๋ยวถึงนี่มันก็ตัดปืนนี่มันทักถึงนี่นี่
ไม่รู้อ่ะหมอก็ไม่รู้น้องก็เรื่องนี่ ไม่มีความรู้เหมือนกันนะแต่เรื่องกระดูกหักแต่ถ้าเรื่องตายังได้รู้มั่งว่าเออ ถ้าปันนี้ปันนี้ต้องควักลูกตาออกเลยปะนั้นตรงนี้หมอไม่รู้อ่ะ
อืม
นี่ดูแปลบนี่ ฮักบิดปะนั้นเลยเหรอ
อืม
อายา
อืม
อืม
แต่ว่าแต่ว่าก็ด่ามันก็
ก็ไม่แน่เพราะว่ามันยังเด็กกระดูกมันยังอ่อนโอ้โอ้โอ้ทนหน่อยนะลูกนะพรุ่งนี้แม่พาไปหาหมอ
อืม แฟะ
แฟตไม่นั่นน้องนะลูกนะแต่เดี๋ยวเอาไส้กงก่อนพี่
คงได้ละ
กงกงนี่ก่อนก็ได้แต่เดี๋ยว
ไม่อยู่ไม่อยู่ไอ้แฟะไม่อยู่อ่ะ
แฟตไม่ยุไม่ได้แล้วลูก เอ่อ ตามในคลิปที่แม่ลงไปก่อนหน้านี้นะคะ น้องเป็นแมวจรที่ <laughs> แมวตัวผู้ของบ้านยายร้านค้ามันไปคาบมาซึ่งก็ไม่รู้มันคาบมาจากไหน แล้วน้องก็มีลักษณะขาหักนะคะซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าจะน้องไปประสบอุบัติเหตุมาหรือว่าโดนใครทุบใครตีมาอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ แล้วพอดียายนั่นคือแกไม่เลี้ยงแมวค่ะคือ ที่บ้านเขามันมีอยู่สองตัวแล้วไง แล้วเขาก็เป็นร้านค้าด้วยเขาไม่ คือเขาไม่ได้รักแต่เขาก็ไม่เกลียดนะคะเขาก็อยากจะช่วยแหละ อยากจะช่วยในที่นี้คือหมายถึงว่า ให้น้องมาอยู่กับแม่ไงเพราะว่า เขา ก็ไม่เลี้ยงอะนะปัจจัยอะนะก็ไม่นั่นนะ เขาไม่เลี้ยงแมวอะค่ะไอ้ที่เขามีอยู่แล้วคือเขาก็ไม่รู้จะเอาไปไหนไงพูดง่ายๆเขาก็เลยโยนมาให้แม่ เพราะว่า เราอ้อยก็ไม่ได้โทษเขานะคะเพราะมันก็ไม่ใช่แมวเขาเนาะแต่ว่า เราจะไปว่าเขามันก็ไม่ได้อะกระเป๋า
กะเพรา
<laughs> กระเป๋าอย่าแย่งน้องนะลูกสงสารนี่ก็หิวโอ้ย แม่ก็อยากจะให้น้องได้รับการรักษานะคะเพราะพรุ่งนี้แม่ก็จะพาเจ้าเป็ดก็คือน้องที่เจ็บตาไปไปพบหมอด้วย แล้วก็ จะพาน้องสีเทาไปด้วยทีเดียวเลย ซึ่งแม่ก็ไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายจะอะไรยังไงนะคะแม่ก็ขอความเมตตาให้น้องสีเทาด้วยนะคะทุกท่าน โอ้ยพี่อย่าไปบิดมันบ่อยๆน้องกลัว เมตตาน้องสีเทาด้วยนะคะ คือเจ้าเป็ดอะแม่ตั้งใจจะพาไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่ด้วยความที่ช่วงนี้ฝนมันยังตกแบบ ตกแบบยังยังไม่อยู่ในขั้นปลอดภัยอะค่ะ ถนนหนทางก็ยังไม่สะดวกกับการเดินทางนะคะ เพราะแม่ไปด้วยมอเตอร์ไซค์ไง แต่ว่าวันนี้แดดออกแล้ว มีแดดแล้วก็ตั้งใจว่าจะพาไอ้เป็ดไป ก็จะพาเจ้าสีเทาขาหักไปด้วยเลย ขอความเมตตาให้น้องสีเทาด้วยนะคะ แม่ก็ไม่ได้อยากเจอเนาะเคสแบบนี้ แต่ว่าเนี่ยค่ะอยู่บ้านนะ แต่ว่าป้าแกโทรมาไงเมื่อกี้ ซึ่งถ้าน้องรักษารอดก็คือน้องก็อยู่ในความดูแลของแม่ต่อไปอะค่ะ
หิว
ก็เหมือนเจ้าบุญเต็มอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คืออยู่ในความดูแลของแม่ เมตตาน้องด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านล่วงหน้านะคะ